สวัสดีครับตอนนี้กับช่องเพชรซ่าจี๊ดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม free fire นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมเลยนะครับ ถ้าไม่เสียรบกวนขอโทษด้วยนะครับ นี่ผมจะมาเล่นวันแรกนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วง เพชรซ่า FF นะครับ โอเค ผมจะเล่นโหมดฟรีสไตล์นะครับถ้าคลิปนี้ถึง100ไลค์ เดี๋ยวผมจะลง rank ให้ดูเลย นี่จะเล่นโหมดฟรีสไตล์นะครับ ตัวที่ผมใช้ก็เป็นมังกี้นะครับมังกี้ มังกี้มังกี้ นี่ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น ลูกซองควงกับปืนอะไรไม่รู้นะครับ วุดเบรกเนี่ยอะไรไม่รู้ ช่างเถอะ ไปดูในสถานการณ์รบเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะคนเยอะไหมครับถ้าคนเยอะอุ้ยมีแค่2 คน นั่นไง คนมาแล้ว นั่นไงผมแตกละ คนมันน้อยมันไม่มีคนรุม ผมอยากได้แบบ คนรุมเอ้าอะไรวะ เดี๋ยวผมต้องอัดหัวให้ได้นะครับ เนี่ยตัว ไปแคมป์ก่อนไปแคมป์ก่อน นี่ฮะโดนยิง หน้าตายละ ไม่ทันยิงอะไรเลย นี่ตรงนี้แหละดีสุดละ ตรงนี้ดีสุดละ นั่นไงมันยิงจากไหนวะไม่เห็นเลย หมดราคาแน่เลย นั่นไงว่าแล้ว พูดเดี๋ยวหัวแตกนั่นไง หัวแตกหนึ่ง งงดิ เอ้าตัวแตกเฉย งงจัด Woodpecker ครับ Woodpecker ผมชื่อปืนได้ละ ขอจะจำได้นะ ตัวแตกครับ Woodpecker ยังไม่อัดหัวเลย อัดหัวได้ โดนนั่นไงมาตุยหลังให้ตายเถอะ เฮ้ย ทำไมเราไม่ใช่หงอคงวะโอ้ หงอคงมา ปับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมไม่ตายครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมครับ มันแดงเดือด เนี่ยขาว ขาวไปมันมีเหลืองเลย แต่ไม่ได้เหลืองอะไรสักนิดนึงแล้วนะเนี่ยหัวแตกนะครับ เนี่ยมันยิงผมอีกแล้วให้ตายเถอะ เนี่ยใช้ลูกซองควงนะถ้าเป็นระยะใกล้นะโอ้นั่นไงให้ตายเถอะนะโอ้ย คนตึงดู ดูนี่ก็เลเวล64นะครับดูขั้น160ถ้าคลิปนี้ถึง100ไลค์ผมจะไปลงแรงแบบตึงๆเลย นี่เอาตัวนี้เป่ง เป่ง ลูกซองควงต้องมาละ เป่ง เป่ง
ที่นั่นน่ะมันเจออะไร
โอ้โหดูจีน่าผมเจออะไรอ่ะเจอแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย รีโหลดช้าอัดตัวเลยย่อเอ้า เขาไม่รับครับ ผมสายย่อใส่เขาแล้ว เอ้ย แต่ หัวแตก โอ้ยหลุดแมปหลุดแมปโอ้ยตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ดูคนก่อน วับ ปังเฮ้ยไม่ตายปั๊บ ปั๊บ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ แดงเดือกเมื่อกี้ ผมอาจจะยิงเร็วไป ปัก ปัก ยิงบุ๊บแบบระยะใกล้ นั่นไงมันยิงหัวอย่างคมเลยผมเพิ่งเล่นไม่กี่วันแรกเองนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย หัวแตก ผมยิง 2 รุม 1อ่ะให้ตายเถอะ ตึงๆอ่ะ ดูดิดูดิมารุมกันนะ โอ้ แต่ผมเอากระทะมาอีกเดี๋ยวถ้ายิงโดนกระทะ เป้ง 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 ไม่โดนเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายโอ้ตายแล้วตายแล้ว เป้ง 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 โอ้โหมันยิงอย่างคมเลย เก็บ คลิปนี้ขอ100ไลค์ ลงแรงเลย ทุกคนว่าผมจะลงแรงได้ไหมครับ สีมือแบบนี้ ถ้าผมพลาดตรงไหน กูอาจจะคอมเมนต์มาได้ ปึ้ง ไม่หัวแตก คนอยู่ไหน เออค้าง เนมก็อาจจะกระตุกหน่อยนะครับ นั่นไง โอ้ เคลียร์นี่ก่อนเลย ทุกคนดูที่2 รุม 1ทุกคนเห็นใช่ไหม เดี๋ยว จุดซ้ายละ ผมต้องยิงเพื่อคนดูให้ได้ แหลกๆอ่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับยิงผมก็ได้เลย ตัวสุดท้ายแล้วกัน อีสนุกอ่ะ นี่ตายละคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ